สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดง มีทั้งหมด3ไร่เป็นสวนทุเรียนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นพื้นที่ สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ มีบ่อน้ำอยู่ในพื้นที่อยู่หนึ่งลูก กว้างประมาณสัก30ตารางวาเนี่ยนะครับ บ่อน้ำเนาะเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ เรื่องไฟก็ต่อให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีปั๊มน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ไม่ต้องถมนะครับจะมีปั๊มน้ำมีไฟฟ้าแล้วเขาเดินมาเนี่ยครับ จากเสาเข้ามาในแปลง พื้นที่แปลงนี้จะมีทางเข้าอยู่2ด้านนะครับ คือด้านหนึ่งก็ แยกเข้ามาจากถนน คอนกรีตเนาะประมาณสัก500 เมตรนี่แหละครับ เป็นถนน ลูกรังที่มันใช้กากทรายนะครับโรยวิ่งเข้ามานะครับ แต่ก็สะดวกสบายทั้งสองฝั่งทั้งสองด้านนั่นแหละครับ คือจะเข้ามาจากด้านนี้นะครับ มาหนึ่งด้าน พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรา บ่อน้ำก็จะอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เขาขายอยู่ที่ไร่ละ1 ล้านบาทราคาต่อรองได้นะครับ มาดูแล้วเดี๋ยวได้ต่อราคากันแน่นอนนะครับนี่ครับ ทุเรียนปลูกเอาไว้ประมาณ ปีกว่าๆผสมกับไอ้ กระท้อนมะยงชิดนะครับ ส้มโอมะม่วงอะไรเงี้ยครับก็ติดสปริงเกอร์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยทุกต้นแล้วนะครับ พื้นที่ของเราก็ดูง่ายๆมีความสะอาดตาก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยนะครับ เริ่มจากตรงนั้นมุมนั้นมันจะมีถนนสาธารณะเข้ามาตรงนั้นนะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับ เข้าปุ๊บก็ถึงที่เลย ตรงกำแพงเนี่ยก็ที่ของเขานะครับพวกเราก็ตามนี้ไปเลยครับเนี่ย ตามที่เตียนเนี่ยนะครับ แล้วก็มานี่นะครับนี่ นะครับ มาตรงไอ้ที่เตียนนี่เลยครับ ที่มีผลไม้คือทุเรียนกับตัวท้อนเนี่ยแหละครับ มานี่นะครับ ตรงไปนี่ อันนี้ก็เป็นที่ชาวบ้านตรงนี้มันจะมีร่องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำ เป็นคลองนะครับ มันเป็นคลองติดกับคลองเลยที่ไปเนี่ย แต่น้ำไม่แห้งนะครับตรงนี้ก็จะทิวนี้มานี่มันจะเป็นคลองนะครับ เนี่ย ฝั่งนู้นก็คือที่ชาวบ้าน และฝั่งนู้นเป็นที่จัดสรรนะครับเขาจัดสรรเป็นที่โฉนดจัดสรรขายกันเขาซื้อไปหมดแล้วครับ แต่ของเราเป็นแยกจากถนน ที่เข้ามาจัดสรรเนี่ยแหละครับ เส้นเดียวกันแยกเข้ามาเป็นถนนเข้ามาหาเรานี่ครับ ถนนวิวเขานะครับ วิวเขาล้อมรอบ310องศานะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟครบสมบูรณ์แบบมีบ่ออยู่หนึ่งลูกเอาไว้รดน้ำต้นไม้เนาะ พื้นที่สวยนะครับ3ไร่นี้เป็นสวนผลไม้และพื้นที่ไม่ต้องถมนะครับเนี่ย ตรงที่ผมยืนเนี่ยเขาได้ปรับพื้นที่ถมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เรา หาตำแหน่งสร้างบ้านเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องถมเลยมีน้ำก็ไหลลงคลองหมดเพราะว่าพื้นที่ของเรานั้นติดคลองนะครับด้านข้างติดคลอง เป็นพื้นที่สวยอีกหนึ่งแปลงเนาะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจพื้นที่โฉนดแปลงเล็กๆแบบนี้ราคาต่อรองได้แน่นอนครับ ซื้อที่กับผมมาดูที่กับผมได้ต่อรองราคาแน่นอน นะครับ โล่ลมเย็นมากเลยคือพื้นที่แปลงนี้ก็จะอยู่กับ ผลไม้ล้วนๆเลยนะครับคือพื้นบ้านของเราก็จะมีแต่ผลไม้นะครับมีมะม่วงก็ ทุเรียนมะยงชิดมะไฟเหรียญทองของเขานะครับเนี่ยป่าทุเรียนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยติดกับเรานะครับ เลยกำแพงมัน ส่วนด้านนี้ถนนด้านนี้ที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะห่างจากถนนคอนกรีตประมาณสัก200 เมตรนะครับ ถนนมันเข้าได้2ด้านนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ นะครับพื้นที่ของเราเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องถมเห็นไหมครับเนี่ย เสมอเขาปรับเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องถมเลยแต่หาตำแหน่งสร้างบ้านเรื่องไฟฟ้าก็เดินเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฟ้าก็เดินปึ๊บไปไหมนี่คือพื้นบ้าน ในซอยนี้มีบ้านอยู่ 3-4 หลังนะครับเนี่ย ไฟฟ้าเขาทำมาให้แต่ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ที่เป็นถนนฐานะเข้ามาก็มีบ้านอยู่อีก 3-4 หลังเหมือนกันไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่ของเราไม่เปลี่ยวเดี๋ยวเราไปดูบ่อกันนะครับ นี่แหละครับผมพามาดูบ่อน้ำของเราที่เขาขุดเอาไว้เห็นไหมครับเนี่ย มีประมาณสัก30 ตารางวานะครับเอาไว้รดน้ำต้นไม้เนาะน้ำไม่แห้ง มีที่แล้วก็ต้องมีบ่อรดน้ำต้นไม้เผื่อ ในคลองน้ำมันแห้งเราก็มีบ่อเอาไว้ต้นไม้เราจะได้ไม่ตายใช่ไหมครับ แต่ในคลองมันก็น้ำมันก็ไม่นั่นแหละครับมันก็ไม่แห้งครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ จากนั้นเป็นคลองใช่ไหมครับนี่ลานกว้างตรงรถผมจอดนะครับ ปลูกบ้านได้เลย เพราะว่าไฟฟ้าก็เดินมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นพื้นที่อีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็ถือว่าสวยแล้วก็เดี๋ยวต่อไปบ้านจัดสรรพวกนี้ครับบริเวณที่เขาจัดกันไว้นะครับเขาก็มาสร้างบ้านเขาก็ดูยิ่งไม่เปลี่ยวใหญ่เลยนะครับพื้นที่มีทั้งหมด3ไร่เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ วิวเขาล้อมรอบ360องศานะครับเดินทางไปบ้านนาก็ประมาณ10 กิโลนี่แหละครับไม่เกินประมาณสัก12 กิโลนี่แหละครับจากแปลงเรานะครับ ไปบ้านนาประมาณนี้ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ พื้นที่เป็นสวนผลไม้คือทุเรียน เยอะที่สุดเลยประมาณสัก50-60 ต้นนะครับทุเรียนเต็มพื้นที่ แล้วก็ผลไม้ปะปนกันไปเพิ่งปลูกไว้ปีกว่านะครับ น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงเนาะท่านใดที่มองหาพื้นที่แบบนี้แล้วมีบ่อน้ำไม่ต้องถมดิน ไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยเอาไว้สร้างบ้านผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจ นะครับหรือว่าสงสัยไงก็โทรมานะโทรมาคุยกันที่เบอร์ 0890863989 นะครับไลน์ก็เบอร์นี้แหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผมนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันแปลงต่อๆไปสวัสดีครับ